อ๋อได้ยินมาว่าเธอเลี้ยงแมวด้วยใช่ปะ
ก็ใช่สิแมวเรา
ขอเล่นหน่อยดิ
อุ้ยได้เลยแมวเราน่ารักด้วย
แมวเธอดุปะ
อุ้ยไม่ดู
ไหนอ่ะ
เราฝึกมาดีนี่แมวตัวนี้นะคือแบบว่ามันจะไม่กัดด้วยใช่มากสุดก็เลียอย่างเดียวใช่ก็จะมีแบบแท้แท้พรมแท้แท้อะไรแต่มันกำลังน่ารักเลย
ไหนแมวอ่ะแก
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะ
อะไรจะมาว่า อ้าวไอ้บอล
อ้าวไงเก้าเรียกฉันมามีอะไรวะ
ไม่มีอะไรแล้วกลับได้เลย
เออเจอกันเว้ย
เฮ้ย
ไม่ตลกจิวะไอ้เก้าเอ้ย
ก็มุกสักนิดนึงนะอยากจะปรึกษามึง
สาวใช่ไหม
เฮ้ยรู้ได้ไงอะใช่เลย
มึงจะมีเรื่องอะไรวะเก้ากี่คนแล้วเนี่ยกูจำไม่ได้เลยเนี่ย
เฮ้ยก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น
เยอะโหเก้าเอ้ยอะเอางี้ คนนี้ชื่อว่าอะไรวะ
มึงเคยเจอ ที่ชื่อออมอะเขาอะเป็นคนชอบแมวมากแล้วกูก็คือแบบอยากจะชวนเขาไปเดทแล้วก็แบบเธอไปห้องเราไหมห้องเรามีแมวนะ
มีแมวนะ อ๋อ ชวนแบบนี้
ก็รู้ดิ
หลอกเขามาที่ห้อง
แต่ปัญหาเนี่ยคือกูอะไม่ได้เลี้ยงแมวไง
อ้าวก็นี่กูหาอยู่ไม่เห็นมีแมวเลยวะ
ก็ไม่มีกูบอกว่ากูอยากหามาเลี้ยง
อ๋อเอาเฮ้ยได้ดิไปเดี๋ยวกูพาไปซื้อ
ไม่ใช่ไม่ใช่ กูมีวิธีที่ดีกว่านั้น
วิธีอะไรวะ
ตามสบายเลยนะออมนี่ห้องเราเองไม่ต้องเกรงใจนะ
เธออยู่คนเดียวเหรอ
ใช่เราอยู่คนเดียวแต่ว่าคือจริงก็ไม่คนเดียวหรอกเพราะว่าเป็นหนึ่งคนกับอีกหนึ่งแมว
อ๋อได้ยินมาว่าเธอเลี้ยงแมวด้วยใช่ปะ
ก็ใช่สิแมวเรา
ขอเล่นหน่อยดิ
อุ้ยได้เลยแมวเราน่ารักด้วย
แมวเธอดุปะ
อุ้ยไม่ดู
ไหนอ่ะ
เราฝึกมาดีนี่แมวตัวนี้นะคือแบบว่ามันจะไม่กัดด้วยใช่มากสุดก็เลียอย่างเดียวใช่ก็จะมีแบบแท้แท้พรมแท้แท้อะไรแต่มันกำลังน่ารักเลย
ไหนแมวอ่ะแก แมว
เมียว
เชี่ยเชี่ย แมวบ้าอะไรเนี่ย น่ารักมากเลยอ่ะ ขอเล่นหน่อยได้ปะนะ น่ารักมาก จะว่าอะไรไหมถ้าเราอยากจะขอซื้อแมวตัวนี้ต่อขายให้เรานะ
ไอ้เหี้ยไม่ใช่ไอ้แมวเนี่ยเหรอ
ชื่ออะไรอ่ะแมวตัวนี้ชื่ออะไร
ชื่อไอ้ล่ำ
ย่อมาจากกอล่ำเหรอ
ไม่ใช่ล่ำมือ
เราอยากได้อ่ะ
นี่ออมเดี๋ยวนะถามจริงๆเลยนะทำไมเธอถึงชอบแมวทรงเนี้ย
คือหมอดูทักเราว่าให้เลี้ยงแมวแต่ให้เลี้ยงแมวที่แบบล่ำๆหน่อยไม่เอาแมวที่เอาแต่กินกับนอนอ่ะ
เฮ้ยแล้วเธอรู้ได้ยังไงว่าไอ้แมวเนี่ยมันไม่เอาแต่กินกับนอนอะ
ก็ดูกล้ามมันสิดูกล้ามเนี่ยกล้ามฉันว่านะตอนที่เธอไม่อยู่อ่ะแมวตัวเนี้ยต้องแอบไปยกเวทแน่เลย น่ารักน่ารักมากชอบ
นี่มันเรื่องเหี้ยอะไรกันครับเนี่ย หนักแล้ว
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ด เป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแล จบครบเบ็ดเสร็จย่า